ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกรกฎนะครับนะ ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบ นะ ไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามแล้วตอนนี้ท่านสามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุเก้า จะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็ตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างนี้เลยก็จะกราบขอบคุณอย่างยิ่งนะครับ เอาละเรามาดูกันนะครับนะสำหรับชาวราศีนะครับนะกรกฎ นะครับณตอนนี้นะครับนะก็ต้องบอกว่าดาวประจำตัวนะครับ ในช่วงของวันจันทร์วันอังคารนะจนถึงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบแปด เนี่ยตนุรักเราอยู่ในภพวินาศนั่นหมายถึงว่าเราจะทำอะไรก็ อย่าประมาท <laughs> นะอย่าประมาทนะเพราะมันมีเกณฑ์ที่จะค่อนข้างที่จะเสียหายอยู่นะครับนะเวลาเวลาตนุอยู่ในเรือนวินาศเนี่ยและดาวเจ้าเรือนคือดาวพระพุธเองเนี่ย ท่านตกอรินะครับนั่นหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าเราทำอะไรยังไงเนี่ยมันจะก่อให้เกิดศัตรูด้วย คือไม่ให้คุณกับดวงชะตานะครับช่วงวันจันทร์วันอังคารให้เรามัดระวังเลยนะครับเรื่องราวต่างๆนะครับอันนี้บอกไว้เลยนะครับมีเกณฑ์ที่จะเสียหายนะนะครับเอาละหลังจากนั้นนะครับนะในช่วงวันอังคารเหมือนกันแต่ว่าตอน สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาทีนะไปจนถึงวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสามนะเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบสอง ตอนเนี้ยนะครับตัวเราเองเนี่ยนะครับเป็นเกษตราธิบดีแล้วนะครับนะนั่นหมายถึงว่าตัวเราเองจะมั่นใจแล้วก็จะโดดเด่นนะครับนะเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภนะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาเพราะว่าเล็งกับดาวพระศุกร์กับดาวพระเสาร์เนาะในราศีมังกรนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับตัวเราเข้มแข็งนะหลังจากนั้นนะครับนะเราจะอยู่วิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของการเงิน นะในเรือนการเงินเนี่ยเราจะเข้าไปในราศีสิงห์นะครับนะเวลาเอ่อ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีนะครับนะไปจนถึงวันอาทิตย์เลยนะครับจะเข้าไปในวันพฤหัสนะที่ยี่สิบสามไปจนถึงวันอาทิตย์เวลาตีห้าห้าสิบสองนาทีนะครับถ้าว่าตัวเราเองเนี่ยจะไปยุ่งยุ่งเกี่ยวเรื่องของการเงินการทองรายได้นะครับลาภผลอะไรต่างๆนะครับก็ถือว่าเป็นจุดที่ให้คุณกับดวงชะตาอยู่นะถ้าคนไหนที่เก่งมีศักยภาพนู่นนี่คุณก็สามารถหาเงินหาทองได้เยอะในช่วงนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็จะวิ่งเข้าไปอยู่ในราศีกันได้ตำแหน่งราชาโชคเลยนะอันนี้คือให้คุณเลยนะครับก็ต้องบอกว่าจะเข้าไปนะครับนะเวลาตีห้าห้าสิบสามในราศีกันก็คือในวันอาทิตย์นะดาวพระจันทร์เนี่ยจะนำหน้าลัคนาได้ตำแหน่งราชาโชคนั่นหมายถึงว่าตัวเราเองช่วงนั้นเนี่ยจะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของการเข้าหาผู้คนการผูกมิตรการมีปฏิสัมพันธ์ในลักษณะต่างๆเป็นจุดที่ให้คุณนะครับอันนี้ก็ยินดีด้วยนะครับเอาละเดี๋ยวเรามาดูดาวเจ้าเรือนการเงินกันนิดหนึ่งดาวเจ้าเรือนการเงินก็คือดาวพระอาทิตย์นะครับณตอนนี้ก็ต้องบอกว่าท่านวิ่งเข้าไปสถิตนะครับอยู่ในราศีธนู ต้องบอกว่าการเงินไม่ค่อยดีนะครับนะดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ยเขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนการเงินวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนอารินั่นหมายถึงว่ามันมีเรื่องที่จะต้องจับจ่ายนู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ต้องบอกว่าในช่วงของวันจันทร์วันอังคารวันพุธเป็นจุดที่อันตรายที่สุดในช่วงของสัปดาห์นี้เพราะว่า เราจะเข้าพิษนาคนะครับนะถ้าตัวเราเองนะครับนะจะแก้เคล็ดนะถ้ามีหนี้มีอะไรก็จ่ายในช่วงนั้นเลยเช่นค่าน้ำค่าไฟค่านู่นค่านี่นะเราแก้เคล็ดไปก่อนเราจะได้ไม่ต้องเสียเยอะนะครับนะหรือนะก็บริจาคไปในช่วงวันจันทร์อาจจะมาให้ขอทานบาทสองบาทสามบาทห้าบาทเอาแค่นั้นก็ได้นะครับถือว่าเป็นการแก้เคล็ดไปนะครับเพราะว่าเรามีเกณฑ์ที่จะเสียหายเกี่ยวเรื่องของการเงินนะครับในช่วงของวันจันทร์วันอังคารวันพุธนะครับนะหลังจากนั้นเนี่ยก็จะไม่เข้านวางพิษแล้วแต่ก็เป็นเลิกกลางๆไปนะครับนะวันพฤหัส วันพุธเอ่อวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์เนี่ยเข้าทลิโทนะครับก็เบาลงหน่อยนะจะเริ่มให้คุณเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งต่างๆเนี่ยจะเป็นในวันที่ยี่สิบหกเข้านวางปุเอกก็ส่วนใหญ่แล้วเอ่อเราจะได้รับผลดีนะครับนะเกี่ยวกับในเรื่องของเงินเงินทองทองนะครับนะที่เกิดจากการกู้ยืมนะมีคนมาขอยืมเงินเราเราอาจจะไปทวงหนี้อะไรเงี้ยช่วงนั้นจะเป็นจังหวะที่ดีอยู่นะครับเพราะว่าเข้านวางดีนะครับนะอะไรประมาณนี้นะ ก็ต้องบอกว่านะครับการเงินเนี่ยของชาวราศี กรกฎช่วงนี้เป็นช่วงที่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับนะก็ส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากเพื่อนฝูงสังคมภาษีสังคมอะไรอย่างนี้ด้วยนะเพราะไปคุมกับดาวพระพุธที่เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศแล้วก็ดาวเจ้าเรือนสหชะก็เลยจะส่งผลให้เราอาจจะเสียเรื่องของการเงินการทองอันนี้อยากจะให้ระมัดระวังไว้นะครับนะเอาละนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูดาวเจ้าเรือนคู่ครองกันนิดนึง อย่างที่เรารู้กันนะครับนะชาวราศีกรกฎเนี่ยมีดาวพระเสาร์ท่านเป็นเกษตร ตาธิบดีนะครับถ้าท่านใดไม่ได้ เอ่อเกิดวันพฤหัส อ่าเพราะถ้าเกิดวันพฤหัสเนี่ยดาวพระเสาร์จะเป็นการกินีโดยปริยาย นะครับนะและท่านใดที่ไม่มีดาวพระเสาร์ปีนี้เป็นการกินีนะครับความรักคุณจะโอเคเลยนะแต่ถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นก็อาจจะมีง้องแงงง้องกันกันบ้างนะแต่ยังไงก็ คือจะเป็นคู่ที่ ที่อาจจะมีเรื่องมีราวกันแต่ก็ไม่ไม่ไม่ถึงขั้นแตกหักนะด้วยด้วยดาวที่เป็นเกษตรนะผมมองว่าอย่างนี้นะนะครับแล้วก็จะเป็นช่วงที่ชาวราศีกรกฎก็ยังอยู่ในจุดที่ยังเนื้อหอมอยู่ นะครับอยู่ในจุดที่ยังเนื้อหอมอยู่นะแล้วก็ช่วงที่ เนื้อหอมเนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่ ด้วยดาวพระศุกร์เองเนี่ยนะครับท่านเล็งลัคนา นะครับแล้วก็ไปเจอกับดาวพระเสาร์ที่เป็นเกษตรนะครับแต่ว่าคู่นี้มันเป็นคู่เส้นศัตรูก็ดูดีๆนะครับว่าคนที่เราเข้าไปยุ่งด้วยเขามีคู่อยู่ไหมนะถ้าเป็นมือที่สามเดี๋ยวมันจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นกันเปล่าๆนะแต่ก็การันตีได้เลยว่าชาวราศีเมถุนเออโทษทีชาวราศีกรกฎนะครับเป็น คนที่มีเสน่ห์นะครับแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะมีคู่ค่อนข้างที่จะได้เลยนะครับนะด้วยอิทธิพลของดาวเสาร์ที่เป็นเกษตรนะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูดาวเจ้าเรือนการงานกัน ต้องบอกว่าการงานของชาวราศีกรกฎเนี่ยจะเป็นงานที่ต้อง มีการคิดไอเดียใหม่ๆมีจินตนาการใหม่ๆต้องบอกได้เลยนะว่าในช่วงของสัปดาห์นี้ดาวพระอังคารเนี่ย เข้าราชาฤกษ์ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันที่ยี่สิบสอง นะหลังจากวันที่ยี่สิบสามจนถึงวันอาทิตย์เลยเนี่ยเข้าราชาฤกษ์นวางปลูกเอกนั่นหมายถึงว่าการงานของชาวราศีกรกฎจะดกมาก นะครับแล้วจะราบรื่นทำอะไรก็จะ ติดขัดน้อยอ่ะนะถึงแม้ติดขัดก็ สามารถไปเจรจาไปพูดไปคุยทำนู่นทำนี่มีการประสานงานในลักษณะต่างๆเนี่ยได้เลยนะครับด้วยอิทธิพลของดาวเจ้าเรือนกัมมะไปอยู่ในเรือนของพุตตะหมายถึงว่าสิ่งใหม่ๆริเริ่มไอเดียมีการเปิดโอกาส เข้าหาคู่ค้าคู่สัญญาใหม่หรืออะไรยังไงเนี่ยมันมีโอกาสที่จะสำเร็จแล้วก็ต้องบอกว่าดาวอังคารสัปดาห์นี้เดินดีให้คุณก็นั่นหมายความว่าชาวราศีกรกฎในช่วงของสัปดาห์นี้คุณจะประสบผลสำเร็จเรื่องของการงานอย่างดีเยี่ยมนะครับนะเอาละนะครับนะก็นะครับการงานการเงินความรักก็เรียบร้อยแล้วนะครับนะยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยแวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยก็ขอให้ทุกท่านเจริญด้วยยุวนะสุขภระท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามนะและท่านใดถูกใจมากก็สามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุเก้าจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยอาจารย์ก็จะยินดีเป็นอย่างมากนะครับเอาละนะครับนะก็ขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆปังๆนะครับผมเกตุเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
มีลูกค้าหลายๆท่านนะครับที่เข้ามาถามผมว่าอาจารย์ดวงพิชัยสงครามเนี่ย ดียังไงนะครับก็เอาอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมอธิบายสั้นๆนะครับดวงพิชัยสงครามให้เรานึกถึงนะครับพ่อแม่พี่น้องกัลยาณมิตรที่ดีคือคนที่รักเรามากๆแล้วกันเนาะคอยประคับประคองตอนช่วงที่ดวงเราดีท่านก็คอยเสริมให้ดีขึ้นตอนช่วงที่เราดวงตกก็คอยประคับประคองทำให้ตัวเราเองเนี่ยผ่านพ้นอุปสรรคไปได้โดยปริหารอยู่เนืองๆแต่เราก็ต้องบูชาท่านด้วยนะครับท่านจะอยู่กับเราตอนที่เราไม่ว่าจะสุขหรือไม่ว่าตอนที่เราจะทุกข์ท่านก็จะอยู่กับเราตลอดให้นึกถึงสภาพอย่างนี้นะฮะแล้วทำครั้งเดียวเนี่ยก็อยู่กับเราไปตลอดชีวิตนะครับก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตาเนี่ย มากเลยนะฮะบางคนมีกำลังทรัพย์นะครับแต่ขาดศรัทธาก็ไม่ได้ทำบางคนเนี่ยมีศรัทธามากแต่ก็ขาดกำลังทรัพย์ก็ไม่ได้ทำนะฮะก็มีแต่คนที่มีทั้งกำลังทรัพย์และก็มีศรัทธาถึงจะมีโอกาสได้ทำนะและยิ่งถ้าเป็นสมัยก่อนยิ่งหนักเลยมีทั้งศรัทธามีทั้งกำลังทรัพย์แต่หาคนทำให้ไม่ได้นะครับผมนะ แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตเก้าฮินดูทารอตนะครับเดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์สักนิดนะครับนะตัวผมเองนะครับเป็นคนที่ไว้ผมยาวมาตั้งแต่ปีห้าสิบจนถึงปัจจุบันหกสิบสี่ก็ล่อไปสิบสี่ปีแต่ปัญหาของอาจารย์เนี่ยผมร่วงทุกวันนะหน้าของอาจารย์เนี่ยนะครับข้างหน้าของของอาจารย์เนี่ยนะล้านแล้วด้านข้างก็ล้านแล้วนะครับอาจารย์ก็ค่อนข้างที่จะกังวลเรื่องนี้พอสมควรทีนี้อาจารย์ไปเห็นพี่เขยของอาจารย์จากคนที่เป็นคนหัวล้านอยู่ดีๆนี่ผมขึ้นมาดกดำสวยงามนะอาจารย์ก็โอ้โห ก็เลยถามเขานะครับว่าเป็นอะไรยังไงเขาก็เลยแนะนำนะครับยี่ห้อนี้มาอาจารย์ก็เลยลองเอาไปใช้ดูก็ปรากฏว่าได้ผลจริงผมของอาจารย์เนี่ยก็เพิ่งก็เริ่มจะขึ้นนะเพราะอาจารย์เพิ่งเริ่มใช้นะครับนะแต่ทีนี้ก็ต้องบอกว่ายี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อที่แบบโหของปลอมเนี่ยนะเยอะมากอาจารย์ก็เลยนะ เข้าไปที่ศูนย์เลยไปไปถามเลยนะว่ามันเป็นยังไงเขาก็บอกเลยว่านะครับยี่ห้อนี้นะครับนะมีของปลอมเยอะนะครับนะถ้าเป็นไปได้ให้ซื้อผ่านศูนย์จะดีกว่านะครับแล้วราคาศูนย์เนี่ยจะมีแค่สองราคาคือราคาสมาชิกกับราคาขายปลีกหกร้อยหกสิบนะครับนะอาจารย์ก็เลยตัดสินใจสมัครสมาชิกเลยเพื่อต้องการของแท้นะครับนะก็ สันนิษฐานได้เลยถ้าราคาต่ำกว่าหกร้อยหกสิบนะครับก็แปลว่ามีโอกาสเป็นของปลอมสูงนะครับนะท่านใดสนใจก็สามารถนะครับสั่งผ่านอาจารย์ได้นะครับนะตามเบอร์ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เก้า ห้า เก้านะครับนะเอาละยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมเกต้าฮินดูทารอตสวัสดีครับ